สวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้นะครับได้ เบิ้งนะครับ ผลที่เกิดจากการฉีดฮอร์โมนนะครับ หรือสารเสริมประสิทธิภาพพืชของ ทางของบริษัท บี ยู จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมันติแพนนะครับไคโตโปรแม็กนะครับบวกกับ ไคโตโปรแม็กนะครับสามพลังบวกครับพี่น้องครับสามพลังบวก สูตรสามพลังบวกของผมสิเป็นจังไดมาติดตามครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาฉีดรอบที่สองนะครับ ผ่านไปสามมือครับพี่น้อง โดยใส่ นะครับสารเสริมประสิทธิภาพ พืช บี ยู จี นะครับ สิเห็นความแตกต่างนะครับ จากก่อที่ ความเขียวนะครับ ประการแรกนะครับความเขียว ความเขียวที่ตึบขึ้นมานะครับตึบขึ้นมากับบ่อหลายนะครับตึบขึ้นมาบ่หลายก็เขียวอ่อนๆนะครับ เขียวอ่อนๆนะครับเขียวทั่วทั้งแปลงนะครับนี่ครับผม เขียวอ่อนๆทั่วทั้งแปลงนะครับข้าวเขานี่สิเป็นเขา ข้าวพันธุ์น่านห้าเก้านะครับ เบอร์สิบแปดนะครับของซิโต้นะครับน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดของซิโต้ครับพี่น้อง มาเบิ้งครับ มาเบิ้งลักษณะพันธุ์เขาแล้วก็มาเบิ้งลักษณะของ เขานะครับที่มันแตกกอออกมานะครับข้าวตอนนี้น้ำไหลนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ผมกำลังระบายน้ำออกอยู่ เนาะครับอันนี้เป็นแปลงสาธิต ของผมเองนะครับแปลงแปลงดำนะครับ เขาแตกกอ ดีครับนี่ ข้าวจะเขียวทนนะครับเขียวทน นี่สีดมาสามมือแล้วครับ เขียวทนครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เบิ้งครับผม ข้าวจะเขียวนะครับ เขียวทนนะครับงามนะครับ เขียวทนงามโดยเฉพาะเป็นเขาหน้าดำครับยิ่ง ไปไงเลยครับนี่เขาหน้าดำนี่แห้งงามครับ นะครับ ผู้ใดนะครับที่สนใจสนใจนะครับในช่วงนี้นะครับเฝ้าสีดเด้อพี่น้องเด้อขันอยากรวยน้ำกันกับเฝ้าสีดนะครับ ฉีดได้อย่างไรนะครับ ก็ติดต่อมาทางนี่แหละครับ บ่าวศาสตร์นะครับ ตั้งเอ่อบ่าวศาสตร์นะครับทาง เฟซบุ๊ก นะครับสุชาติเอกดาแสงนะครับ บ่าวศาสตร์นะครับก็ได้ เอ่อทดลองมาสองปีแล้วนะครับ ทดลองเฮ็ดมาสองปีแล้วมัน ก็ ยังเป็นคือเก่าครับคือเก่าหมายถึงว่า เอ่อเขาว่ามีโรคนะครับ เขาว่ามีโรคแล้วก็การแตกกอดีก็เก่า หลายนะครับ แห้งไส้แห้งแตกดีครับ สูตรนี้แห้งไส้แห้งแตกดีแล้วพี่น้องเนาะ กันพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ ที่ สีสีดนะครับฮอร์โมนมันบ่สามมันบ่แค่ว่า สีสีแต่เขาได้เพียงอย่างเดียวนะครับ มันที่เป็นในเรื่องของ การเอาไปสีดพืชผักกันดีขึ้นกันครับ อยู่ในคลิปของบ่าวศาสตร์นะครับ ได้ลงไว้แล้วนะครับ สีดบักทั่วแน่สีดข้าวโพดแน่นะครับ สีดบักแตงแน่นะครับ นี่ ของดีครับของดีของดี ของดีที่เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชที่ได้รับมาตรฐานคิวจากกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ เอ่อเป็นอินทรีย์นะครับ เป็นสารอินทรีย์ นะครับ เป็นสารอินทรีย์บ่มี พิษมีภัย ต่อ สิ่งแวดล้อมหรือว่าต่อผู้ใช้แต่ประการใดนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับเป็นโอกาสที่ดีที่เฮาสิได้ มา เว้าจากันครับ อันนี้ถ้าเฮาไปขยายผลนะครับ ในลักษณะนี้ อยากได้เป็นตัวแทนจำหน่ายหรือไปขายต่อนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ ได้คือกันนะครับ ก็ การ นั่นก็ต้องเป็นสมาชิกนะครับ สามารถติดต่อ มาได้ทาง เอ่อ YouTube นะครับของบ่าวชาตินะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อไปหาติดต่อไปหา นะครับ อันนี้คือ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถสิทำรายได้ไปกับ สารเสริมประสิทธิภาพพืชเนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจอ่ากิ่งกลางโทรมาเด้อครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ ในคลิปนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวศาสตร์นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวศาสตร์ ก็ขออำลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมือหลังเฮาสิมา ติดตามนะครับ เขาที่ว่าเฮาสิไป สีดพ่นอีกหน้าดอนนะครับ เป็นเขาหน้าของลุงอีกผู้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวศาสตร์สิพาไปเฮ็ดให้มันงามนะครับ มี สิ่งดีๆ แนว ได้ผลนะครับบ่าวศาสตร์สิบอกพี่บอกน้องมานะครับ วิธีการใส่ผู้ใดมีความของใจสิไปซื้ออยู่ไสนอ โทรมาเลยครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ บ่าวเดี๋ยวบ่าวศาสตร์สิติดต่อไปเองนะครับครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ขออำลาพระจากพี่จากน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ